สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับม่อนกับน้องเงินนะคะสำหรับลาวพัฒนารอบที่ผ่านมานะคะ ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบของวันที่ห้านี้นะคะ ว่าจะมีเลขอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆ อืมงวดนี้นะคะ มันให้เป็นเจ็ดเนาะ เจ็ดกับหกนะคะ เจ็ดกับหกเนาะ ก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดห้า หนึ่งหก ห้าหก แปดห้า โอเคค่ะ สำหรับแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าผิดถูกยังไงนะคะ ม่อนก็ต้องขอโทษเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ